คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้แอดมินเก่ามาแชร์กับมีข่าวดีเด้อครับผม ปู่สารคามเพิ่นกะได้แนวทางเลขเด็ดมาแล้วครับผมเพิ่นก็เลยเมตตาให้กับเก่ามาเชียร์เพิ่นโทรมาให้ซื้อตัวนี้เด้อครับผมเป็นเลขอันใดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางอ่าเลขของปู่สารคามครับผม ครับก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของปู่สารคามแอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานเก่ามาเชียร์ครับผม ครับก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม
ฮัลโหล
ปู่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กล่าวนมัสการปู่สารคามเด้อครับผม
เออเจริญพรเจริญพรเด้อ
ครับ <laughs> ครับปู่
เขามาเชียร์ อันอันจ้องไปให้นั่นล่ะเฮ็ดมื้อนี้แม่เขาเจ้ามาเอามื้อนี้
เป็นนั่นเลขน้ำมนต์อะไรปู่
เป็นเรื่องน้ำมนต์ผู้ที่เฮ็ดน้ำมนต์กับนางพร้อมไหม
อ๋อครับผม
เออเริ่มแรกก็สินั่งก่อนนะนั่ง
ครับ
นั่งนั่งนั่งเบิ่งน่ะน้องแมวน้องแมวที่มากระชิบใส่ทั้งเบาสายสิญจน์ไปมัดน้องแมวแล้วก็
ครับปู่
ลกแมวลกแมวนั่นล่ะ
อ๋อเป็นเลขลกแมว
เอออัดไปอัดไปอัดไปดิ
อัดอัดแล้วครับปู่
เออเจริญพรเจริญพรเด้อเก่ามาเชียเออเออเก่ามาเชียซื่อๆเด้อเนาะ
ครับ ครับผมเก่ามาเชียร์ครับปู่
บ่แม่น Channel ดอกเก่ามาเชียร์ซื่อๆ
อ๋อ Channel แล้วปู่บ่ต้องบอกเต็มก็ได้ครับผม
เออก็ก็ปันญาติโยมช่องของเงินก็มาเชียร์นะโอ้ยว่ากันว่าผู้ที่ส่งไปเบิ่งอีกก็ได้เห็น
ครับ
อันจุดมันออกกันห้าศูนย์แหม
ห้าศูนย์
ว่าว่าศูนย์ห้าแหม
ครับ
เออมันออกมันออกเก้าศูนย์ห้าครับมันล่างออกตัวไหนล่ะตัวนั้นน่ะอยู่ในนี่แหละผู้ทายไว้อยู่นี่มัน
ครับ
มันมันเหมือนน้องแมวเนี่ยน้องแมวนี่ได้ได้มาติดต่อกันนี่ได้มาติดต่อกันนี่
ครับ
สองสามสามงวด
โอ้ น้องแมวอั่น
น้องแมว
น้องแมวชุดนี้ชุดเดียวกันเนี่ยป่ะปู่
อันคนละตัวเนี่ยเขาเจ้าจะซุ่มเดียวกันนะแต่ว่ามันคนละตัว
ครับ
เขาเจ้าเพิ่มกันเนี่ยเขาเจ้าออกมาตัวตัวนี้ตัวหกเจ็ดนี่งวดว่ากันโอ้ยคักเลยนะ
แต่ว่า เมืองเกิงเลยบ่ครับ
มันก็เป็นเจ็ดมันจะเป็นที่ให้เป็นเลขหกที่แรกเลขหกแล้วที่มีเลขเจ็ดแล้วก็มีเลขแปด
ครับผม
แต่ว่าวันนี้เขาจะว่าเป็นสองก็ท่านหกหกสองแปดแต่ว่ามันง้อมันง้อใหญ่เติบอยู่ยังว่าสองอยู่แม่คนเนี่ย
<laughs>
ปู่ก็ว่าแต่นี่มันมาแม่นมาแม่นสองนี่เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปด
โอ
มันได้ทั้งห้ลังมันได้สามตัวตัวหมดละ
สามตัวตัวเลยปู่
เออบัดนี้ปู่ได้เขียนให้แต่เขาจะว่าหกเจ็ด กับหกแปดเท่านี้ละ
ครับ
อืมเขียนให้ใจเพิ่นก็ไปซื้อ ไว้ ถ้าขนาดเชียงใหม่ก็ถือ โว้ยเป็นสี่แสน
คักคัก
เออบางว่าหันว่าหันได้แสนแปดอยู่แต่ว่างวดงวดอันเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้านั่นสามตัวเลยตรงๆเลยผู้ปล่อยไป
ครับปู่
อ่า
งวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่ อัน ตัวใดเนาะปู่ลูกเบิ่ง เบิ่งกับ
เออเนี่ย
อยากให้ปู่อั่นเว้าให้ฟังครับผม ว่ามีตัวใดแหน่เรียงจั่งใดอะครับผม
อากาศ
เรียงลำดับไปจั่งใดครับ
เออแต่ เออผู้กระทายไว้เหมือนเริ่มแรกมันมันเดินเริ่มแรกมันเลี้ยนกันอยู่บัดนี้เพิ่นโยมโยมโยมเพิ่นเลยย่อยกมายกมาศาลามันเลยมันเลยเขียนนะ
อ๋อก็เลยหมุนไปทางใหม่
เออบัดนี้แต่ว่า
แรกแรกแรกเป็นจั่งใดปู่
ผู้บ่ทายไว้ที่แรกเออผู้จำได้อยู่
ครับผม
มันมามันมาจังซี่ไหม
ครับ
ห้า
ห้า
หกแปด
หก แปด
เออบัดนี้เจ็ดนี่มันสิอยู่ อยู่ข้างอยู่อยู่ข้างล่างแปด
สี่ตัวบ่ปู่
มันเป็นสี่ตัวไหมมันแถมไหมมันเป็นแถมเจ็ดสี่ตัว
ตัวสุดท้ายบ่ปู่เจ็ด
ก็เลย ตัวสุดท้ายเจ็ดก็เลยผู้ได้เดียว ห้าหกแปดแล้วก็เจ็ดแปดเอินแล้วก็แปดเจ็ด
ห้าหก แปด แปดเจ็ด
แล้วก็แปดเจ็ดเออแปดเจ็ด
โอ้จัดให้ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ปู่
เอาทั้งล่างทั้งบนได้ป่ะนี่แต่ว่า เลขกัน เลขเชือกผูกข้อกับต้องพูดได้ว่าให้ฟังไปเหรอ
ยังเลยครับผม
ฮะ
ยังยังบ่ทันได้เว้าครับปู่ให้แต่เลขอัน ให้แต่เลขคำนวณบ่ปู่ เลข
ก็โอ้ยโอ้ยกัน
กำลังวันอิหยังเนี่ยครับ
อัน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 เลขเชือกผูกข้อนี่เขาเจ้ามาเอาก้อนหนูเด้มาเอาวันพฤหัสเนี่ย
ก่อนหน้านี้บ่ปู่
เออก้อนหนาวันนั้นอังคารมื้อนี้แล้ว
อ๋อครับครับ อันนี้
เพิ่นมาเอาแล้วเพิ่นได้หกหกห้าสามตัว
เดี๋ยวนะปู่เลข เชือก
เลขผูกคอ
ครับผมผูกคอ ตัวใดก็ครับผม
ได้หก หกหกห้า
หกหกห้า เอาเลขกับบ่หนีจากกันหลายตัวละปู่
แต่มันก็อยู่ใกล้ๆกับน้องแมวน้องแมวนี่ห้าหกแปดนะอยู่ที่จับ
ครับ
เออผสมกันก็ได้อย่างโยมนี่ผสม เดี๋ยวผู้จับไอ้ทับนี่แหละเพราะว่าผู้เห็นนี่ในบาปมันเป็นจังซี่นะ มันก็หมุนรวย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 ผลเนี่ยเทียบตกลงมวย ไหลวึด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 พวกนี้
ครับ ชนกันที่หกหาเนาะปู่เนาะ
อืม มันส้นกันอยู่เหมือนกับเหมือนกับมวดปูกับมีหกหาอีกกัน
โอ้แม่นแม่น ตัดเลน
มาแห้งตัวนี้หาซื้อพอได้แต่ละค่ำหาซื้อกวนกันมากากเลยเบิ่งคลิป
พร้อมครับ
คลิปมันเอามาเชื่อกับเบิ่งเบิ่งคลิปมัน
<laughs>
เอ่อตู้เด็กผู้ใดลงไปก้อนเนี่ย
ครับ
<laughs> คลิป
<laughs> หกหานี่
เออคลิป
กวาดเกลี้ยงแผงเลยมาปู่
ไว้ผู้ใดว่าใครบ่มีเลย แต่ว่าแต่ขนาดเจ้ามือเอ้ยพวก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 ขายลอตเตอรี่ก็เสี่ยงไว้เนาะ
<laughs> เก็บไว้แล้ว ครับ
เออ ก็เลยก็เลยมาได้นี่ล่ะได้น้องแมวมาได้เชือกผูกข้อนี่มันได้มันได้หางเดียวเลย
ครับ
ปู่ก็มั่นใจอยู่มั่นใจเชือกผูกข้ออยู่เดี๋ยวมันสามเทียเดี๋ยวนี้
สามเทีย
เออมันก็เข่าเนี่ยงวดงวดว่าหันกันหกเจ็ดหกแปดเนี่ยเชือกผูกข้อ
โอ้
เขาเจ้าถือเขาเจ้าของมาถวายปู่เต็มวัดเต็มว่ามา มื่อนี้ก็หาหกขั้นว่ามือมื่อนั้นก็หลาย
ครับ
มันเข่าอยู่บ่ได้โทรไปหา
วันนี้ เสียดายเนาะปู่
แล้วก็เลยว่า
ครับ
มันนั่นว่าสิโทรไปอยู่ก็เลย มันก็เลยบ่ได้โทรก็เลยลืมหน้าลืมหลังไปผู้เฒ่า
เอาปู่งวดนี้แหละครับผม
ว่าปังๆในเด้องวดนี้ว่าแต่แก่
ครับ แม่นอยู่ปู่
เออ เออแก่คิดแก่ให้ ต่อมาเสียเนี่ยแต่ว่า อันนี้ไปพวกเขาแก่นี่ว่า
<laughs> ครับปู่ มายามใดบ่เข้าจักเที่ยนี่ขอให้งวดนี้เด้อปู่ เข้าให้ลูกให้หลานเนี่ยห้าหกแปดหรือว่าหกหกห้านี่ปู่
เออมันก็มีรถแน่บัดนี้ฮะแกตัวมันเข่านี่ปู่ว่าได้ไปบอกอีกตัวบัดเนี่ย
ครับ
ตัวมันเข่าแม่ตัวที่น้องแมวยังเป็นที่ละเขาเจ้าไม่เฮ็ดเกี่ยวผูกข้อจังซี่ละ
โอ้เขาเจ้าก็ได้ดีเนาะปู่เนาะ ได้นำปู่เรื่อย
เออพวกเจ้า พวกเขาเจ้าจอบเขาเจ้าก็มา
เพิ่นก็มาเรื่อยครับผม
แต่งวดนี้ปู่ก็ตีนี่ละเกี่ยวผูกข้อครับนี่ละแต่ว่าไอ้แอปที่ของเก่าไม่เชื่อ
จอบเอา ครับ
จับใจกันเราอยู่นี่นี่ เลข เลขมันดังดัง คักเตือบก็คือ ตามที่ถามมัน
ครับผม
ถามมัน เอ่อถามมันพวกคนขายลอตเตอรี่เพิ่นมาเมื่อนี้นะ
ครับ
เออมาสามคนมื่อนี้มาวัด มาท่วมพอดีกับเฮ็ด นี่แหละเลย ซุ่มมีนี่ว่าเดียวบ่มี
เก็บแล้ว
ถามเจ้า
เสี่ยงไว้เป็นหยังครับผม
หาหกหาบ่มีหาหกหาบ่มีเลย
<laughs> โอ้ ครับครับ
คือว่าติดตัวนี้ล่ะที่ดังอยู่นี่
เป็นเลขดังในย่านสารคามแล้วเนาะปู่
เออนี่ล่ะสารคามดัง สารคาม
ครับ ลูกก็จะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ตัวนี้ แต่ว่าก็สิเอาเลขอันขันน้ำมนต์ให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อครับผม ปู่ส่งมาให้
เออ
ครับ
เดินเดาออกเพิ่นออกออกกันในเพิ่นเบิ่งน้ำในอัน ที่ได้เกี่ยวอะไรเพิ่นจับเอา
ครับผม
มันสิมีเดี๋ยวสวยงามมีดอกเจ้าพื้นมานี่
ครับ
แปดนี่แปดนี่เด่นกว่าหมู่เลยมากก่อนหมู่เลยแปด
แปดเด่นเล่นบ่ปู่
เออแปดนี่มามามาเริ่มแรกเลยหมุนตัวบักใหญ่ขึ้นติ้วไปหมุนไปหมายว่ามาเป็นหกมาเป็นห้า
แปดหกห้า
เริ่มจะได้เกี่ยวห้าหกแปดนี่ละ
อ๋อแล้วปู่ก็เลยย้อนกลับเป็นห้าหกแปด
เออมัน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 อัน เอ่อเทียบน้ำมันมันที่เป็นอัน เป็นหลักไว้ละหลักสิบหลักร้อยนะ
อ๋อครับครับ
เออมันหมุนไปวันนี้บ่โดนหมุนเลขเจ็ดติดตามหอยว่าต้นต้นน้ำเจ็ด น้ำแปดโอ้ยตัวนี้ได้ไหมนะ
<laughs>
ก็เริ่มมั่นใจเอาละนี่ละปุ๊บมั่นใจอยู่
ครับ
เดี๋ยว
เอา
มาเตี้ยๆเลยแปดเนี่ย
เอาเบิ่งเบิ่งลองเบิ่งได้อครับพี่น้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย วิ่งก็วิ่งกันวิ่งก็วิ่งแปดเลย
วิ่งแปดปู่มั่นใจแปดบนนะครับผม
เออแปด
บนล่างมาปู่ฮึบวิ่งแปดบนครับผม
ต้องบนล่างนะมัน
กันไว้เนาะปู่เนาะ
แปด โอ้นั่นน้ำมันต์เนาะ
ครับ
น้ำมันต์เออแปดแปดกับ เลขที่สิมาเนี่ยเนาะแปดกับหกสิบ่มานำกันเด้แปดนี่ มันสิมานี่คือ แปดกับสาม
แปดกับสาม
อืมเพราะว่าแบ่งครึ่งแปดมาเป็นสาม
ปู่ให้วิ่งแปดกับสามป่ะครับ
วิ่งแปดกับสามเลย
ครับ บนล่างด้วยครับผม
ตัววิ่งแปดกับสามต่ออยู่หันจับใจกันนี่สิ บ่บ่เก็บดอกเพราะเพราะว่ามันมานำกันแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันไปไปเอาไปเอาคำนวณอยู่พุ่นนะ คำนวณเงิน หก สามห้าสี่นะ
หกสามห้าสี่ เลข
แต่มันเป็นคำนวณ
เลขเด่นเข่าทุกงวดของปู่
เออเลขของ
ครับ
ศูนย์สามศูนย์ห้าเนี่ยเขาที่ละแต่ไม่ได้ทุกบอกนะเนี่ยมันเขา
ครับ เอางวดนี้ละปู่เข่าแน่นอน ครับ
เออ
ปู่กับมั่นใจเด้อครับพี่น้อง ครับ
มันไป
ครับผม
ผู้เขาเป็นคนก็ได้หลายหมื่นเยอะ
ครับ <laughs> ครับสาธุปู่ขอบพระคุณปู่เด้อครับผม ที่มาโปรดภายลูกหลานครับผม
แต่คนนี้นี่แหละ ผู้คนใดเป็นทุกคลิปหลาผู้ใดเบิ่งพอตัวหอพอใดพูดซึ่งใดผู้ก็กดให้ไล่ให้
ครับผม
แต่ขึ้นมาแต่ว่าขึ้นมาดีดีเลยอยู่ในจอโทรศัพท์ผู้นี่เก่ามาเสียเก่ามาเสียโอ้เสียหมู่
ปู่กราบนมัสการค่ะ
เออจะได้พ่อโน้ บ่ได้ยินเสียงไปทางไหน
<laughs>
ไปเฮ็ดแนวกินแม่ปู่
เออ
ครับ
ปู่แล้วเราไก่โค้งสุดท้ายมาเน้นให้ลูกให้หลานอีกนี่เด้อปู่
เออสิเน้นให้อยู่กันฮอดมื้อสุดท้ายพุ่นละสิเน้นอีก
ค่ะ
ครับปู่ ก็ติดปู่ฮอดมือเลขออกพุ่นเด้อครับบาดนี้
แต่ว่า
ค่ะ
เออแต่ว่า อัน อยู่แถวสารคามนี่ ว่าปีเขาเจ้าไปหาซื้อว่าปีเนี่ยเนี่ยแต่ว่าเพื่อว่าปีนี่บ่มีห้าหกหกห้า
ครับ
ผู้เขาเจ้าถามกันว่าเลขผู้สารคามนะครับ
หมด โอ้ หาหกหกหา รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่เด้อครับพี่น้อง
คำนวณ คำนวณเพิ่นเพิ่นเน้นเน้นเน้นห้าหกหกห้าว่าซั่น
ครับ
ป่านนี้มันมาเลขเลขปฏิทินแน่เลขหลวงปู่สวงแน่เลขยังนี้เขามาแต่พุทธแต่พื้อเข้ากันหมดเลยว่ามันก็ดังตัวไป
ครับผม เอาปู่ครับ
ไป
ปู่ครับสำหรับคลิปนี้ลูกก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม
เออเจริญพรเจริญพรเออ
ครับขอขอบพระคุณปู่ครับผม
ไอช่องของกบเชียนี่ได้ครับตะไคร้เด้อ
ครับผม
กับพี่ เจ็ดเดือนแน่นี่
ครับ
เออเดี๋ยวตุนนะเดี๋ยวตุนพอได้มีเงินเดือนเนี่ยไปอันไปนี้ไปเบิ่งแตะปัด
สาธุครับปู่
กินเนี่ยปลาเขาพอได้ตีนอกตีนใจนี่ละเขาก็ต้องเออมันต้องสีเขียวก็เนี่ยเขาก็น่าจะกินเนี่ย
ครับผม ครับ
ก็จะได้ว่ากินขาวๆ
<laughs> ครับ
มันต้องเออมันต้องเขียวๆกัน
ครับผม
เออนั่นแหละ
สาธุครับปู่ ลูกก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้แหละครับผม
โอ้ย เอาเอาเอา
ครับ กราบนมัสการครับ
พอดพอดนั่นพอด
เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้มาแล้วเด้อครับผมแนวทางเลขของปู่อาสารคามปู่กับเมตตาให้มาแล้ว เป็นเลขน้ำมนต์น้องแมวแล้วก็เลขผูกอ่าเรียกเลขเสียกผูกข้อเด้อครับผมครับพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ถูกหวยแล้วเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผม สวัสดีครับ